สวัสดีครับ วันนี้เรามาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะครับผม วันนี้เราจะมาจับผู้โชคดีที่ได้รับมินิ iPad ของเดือนอ่าพฤษภาคมนะครับ อันนี้ก็คือเป็นเครื่องสุดท้ายแล้วนะครับผม ก็ใครจะเป็นผู้โชคดีเดี๋ยววันนี้เราได้รู้กันนะครับผม อ่า เดี๋ยวเราขอจับเลยนะครับ เดี๋ยวเราคนก่อน โอ้ยผมก็ตื่นเต้นแทนนะครับ จริงๆแล้วอยากให้ได้ทุกคนได้นะครับ แต่ว่าจริงๆมันก็ได้แค่เครื่องเดียว อ่ะ เดี๋ยวเราดูนะครับผมว่าวันนี้ใครจะได้ไป ใครจะเป็นผู้โชคดี ใครจะเป็นผู้โชคดี รหัส ศูนย์ห้าศูนย์ศูนย์หนึ่งห้า นะครับ ร้านพูนทรัพย์ครับผม ยังไงผมแสดงความยินดีด้วยนะครับผม แล้วก็ลูกค้าท่านอื่นที่ยัง อ่า ไม่ได้ ไม่ได้ไปนะครับ ยังไงก็ลองติดตามโปรโมชั่นของเดือนมิถุนายนนะครับผม เผื่อท่านจะเป็นผู้โชคดีนะครับผม ยังไงขอบคุณทุกคนนะครับผมที่ให้ความร่วมมือแล้วก็เล่นเกมร่วมสนุกกับเรานะครับผม สวัสดีครับ